เนาะได้มาอยู่ได้จักมื้อแหละ เออเฮือนนี่เออก็เดี๋ยวว่ามาอยู่เลยอันแบบอยู่ค่ำกลางคืนนะ
บ่มาลินเฮือนเพิ่นในนี้ในหลังสีชมืพู
อ่า อ มบ่ได้มีผู้มาเคาะปอกแปกบ่
บ่ได้
เออเนาะสบายดีป้าลุงถามก่อนทางแม่เพิ่นว่า
ลูกล่ะ
เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งอ่าอันเฮ็ดเพิ่นเอิ้นมาจากไม้พนักเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ
อ่าเจ้าเจ้าเพิ่นได้โทรมาหาเจ้าอยู่บ่
แม่เพิ่นโทรแต่หึง
เออคุ้มราคาเนาะได้ถามช่างเพิ่นแล้ว ชาวาคือในรูปอะไรนั่น หกพัน สาวตาผมมีเนี่ยเจ้าถ้วย เจ้าว่ามันยังในในถุงเนี่ย ฮะ
จักแล้วนะ
จักแล้ว
จับเบิ่งนี่เด้อ
เออจับรู้แหละเนาะ
แข็งๆมาโอ้โห
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ มาพบมาพ้อกับซองบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่บ้านหน้าแผกเด้อเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมา อ่าหาทาง ครอบครัวสาวต้าเพิ่นเนาะอ่ามาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันซะก่อนพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็ ถามหาอ่า น้องต้นกล้าเนาะหลายพี่น้องเลยช่วงนี้น้องโมกับโบอยู่ว่าซั่นน้องโมไปไทย อ่าบ่มีผู้ทายน้องต้นกล้าให้เบิ่งว่าซั่น บ่ต้าเอ้ยขึ้นไปทางนั้นแวะทายน้องต้นกล้าให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะก็ พอดีละมื้อนี้ก็พา ทาง น้องแววตามาหาน้องลูกป่านำเลยเนาะ เอาพี่น้องทางสาวต้าเพิ่นก็เฮ็ดไปสั่งทางนั้นเนาะสบายดีเด้อ โดย กวดอ่าใบไม้ใบตอกเพิ่นอยู่เนาะ <laughs> เอาพี่น้องจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะขึ้นมาหาสาวต้าเพิ่นก็มี แนวสิถามมีสิเว้านำเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง อ้าวผู้ใดได้สาวต้านั่น
หลาน
โอ้มาลิดเนาะ <laughs> สบายดีเด้อ <laughs> ไปผู้ดีแล้วมาอยู่กับสาวต้าเลยฉัน อ่าช่วงนี้ตานุ่มแห่งบูอยู่ มามื้อนี้ก็มีแนวสิถามเลยสาวต้าเอ้ยเรื่องเฮือนเรื่องชานนี่แหละ
โดย
ทางแม่อ้อยเพิ่น อ่าโทรมาหามื้อนั้นเนาะ อ่าสิมีข่าวดีเข้ามาอีกก็ได้เบิ่งนี่ อ่าคือว่าเรื่องนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเอิ้นมาชังลาว ลาวขันเฮือนบ่หรือว่าบันบันไดหรือว่าอันนั้นพนักเนาะว่ากันไปพี่น้องหลายคนหลายเอิ้น นี่ อ่าคือที่บาต้าเคยเว้าตัวที่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเคยยกเลิกเนาะ ตัวที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิซอยน่ะ แม่อ้อยเล่าเลยถามบาต้าเนาะอ่าแบบนี้อ่าถามสร้างให้แน่ว่าซั่นราคาเท่าใดเป็นอะไรเนาะ อ่าถามสาวต้าเพิ่นนำอยู่ว่าเพิ่นได้โอลมกันแบบใดแน่เนาะ เพราะว่าเห็นแม่เพิ่นส่งมานี่แม่นตกแต่งเสาน้ำพอกถ้าว่าบ่ตกแต่งเสานี่อ่ามัน อ่าแนวใดเนาะหรือว่าเฮ็ดท่ออ่า ลาวลาวขังนี่บ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่เพิ่นเพิ่นยังอยู่ อีกบ่อนหนึงเนาะยังบ่สะดวกพี่น้องเนาะยังบ่ค่อยสะดวกแบบว่า อันนี้โทรศัพท์ปานใดลิ้นโทรศัพท์ยังบ่อันนี้ปานใดเราว่ามัน ก็เลยยังติดต่อกับแม่เราบ่ บ่บ่บ่ค่อยได้พี่น้องเนาะ อ่าโดนๆเทื่อ อ่าโธ่เนาะได้มาอยู่ได้จักมื้อแหละ เออเฮือนนี่เออก็เดี๋ยวว่ามาอยู่เลยอันแบบอยู่ค่ำกลางคืนนะ
บ่มาลินเฮือนเพิ่นในนี้ในหลังชินืผู
อ่า อ มบ่ได้มีผู้มาเคาะปอกแปกบ่
บ่ได้
เออเนาะสบายดีป่ะลุงมึงลูกล่ะ
สบายดีทั้งลูก
โอ้เพิ่นแฮงว่าอยากให้ไปหาแต่ลูกเคย โอ
เป็นหวัดไอ้
แก้มแตกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอคืนกับเจนห้า
ใช้ใช้ทุทุชะอยู่ทุชะอยู่
สบายดีปะลุงนี่ดอก
อ่า
มันคืน
น้องมูบ่อยู่ว่าซั่นเนาะบ่มีผู้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งช่วงนี้ว่าซั่น น้องมูกับมื้อใดแหละครับบ่เป็นมื้อนี้บ่
แม่นมื้อนี้
อืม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  โอ้ยแก้มแตกเด้อเฮ้ย
เป็นแต่
แก้มแตกแท้ฮะกินแล้วบ่เข้านั่น
กินแล้ว
เออพ่อพ่อพ่อมาเยี่ยมอยู่บ่
บ่สามารถแต่มื้อนั้นพุ่นแหละ
นั่นพ่อก็บ่มาเยี่ยมบาดนี่ ระวังดีๆเด้อ โทรเช็คอยู่บ่
บ่
เฮ้
จะไปโทรจะโทรไปทางไหน
ย พี่น้องเนาะโทรศัพท์เพิ่นเอาไปบ่
บ่
อืม
เพิ่นว่าไป
ว่าแต่เบอร์หมู่เพิ่นก็บ่ได้สร้างเอาไว้ติ
อืมจะไป
บ่ค่อยมีหมู่
เพิ่นก็บ่ได้โทรหา เพิ่นก็บ่ได้โทรมาบัดนี้เฮาคันโทรไปก็จักสิโทรไปเบอร์ไผ
อืม อืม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 
เบอร์เขาน้องแวบก็ไปเอาไว้ยาได้ปะ
บ่ได้สร้างเอาไว้เนาะ
โดย
อ่าอ่าเอาอย่าเพิ่นดอกเนาะอ่าเฮ็ดจังไดไปหาเงินพี่น้องไป
โดย
อยู่ฝั่งลาวนี่ใกล้ๆนี่เนาะมีหยังก็เที่ยวมาหากันได้ดอก
โดย
ใครอยู่ดอกบ่ได้แอบตีกลางค่ำกลางคืนก็ได้
อืม
เออดีแล้วดีแล้ว บ่แอบก็อย่า <laughs> นุ่มเบิดจังคอยมาซื้อให้แล้วก็พอ
โดย ไปเอาพื้นวานนี่ก็ปะไว้นำแม่น้องโม
<laughs> อื มอืมอืมอืม
แม่น้องโมให้
แม่น้องโมเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นแน่เนาะ
อยู่เดียว
โอ้ยบ่ได้ไปเว้าหยอกเพิ่นก่อนพี่น้องผู้นั้นนั่งง้อมอยู่
งอแงอยู่แล้วก็
อ่า โอ้ยเพิ่นแฮงกันปะลูกบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ พอดีแหละสาวต้าเนาะอ่าถามก่อนทางแม่เพิ่นว่า เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง อันเฮ็ดเพิ่นเอิ้นจากไม้พนักเนาะบ้านเนาะ
เนอะ
อ่าเจ้าเจ้าเพิ่นได้โทรมาหาเจ้าอยู่บ่
แม่เพิ่นโทรแต่หึงแล้ว
เออเออเออเพราะว่า ถามสร้างเพิ่นว่าถ้าถ้าเฮาเฮ็ดนะหยังก็ต้องได้แกะอันได้แหกได้พี่น้องเนาะนี่ อ่าได้แหกนี้เพื่อให้ปูนจับ หรือว่าถ้าถ้าบ่แหกก็ได้แต่ว่าปูนสิบ่จับได้เพิ่นน่ะอ่าเพราะว่ามันมื่นเด้เนาะอ่ามันต้องได้แหกแล้วก็เทเทเทคานบ่เทคานก็แปะปูนใส่นะพี่น้องเนาะแปะปูนใส่ อ่าแล้วก็ราคุ้มราคาเนาะได้ถามช่างเขาแล้ว ชาวว่าคือในรูปอะไรนั้น หกพัน แต่คือในรูปคือแม่เพิ่นส่งมา ถ้าว่าเนาะ มีแตงซุ่มแตงเสานี่ห่วยหลักหมื่นพุ่นเด้
เนอะ
เพิ่นเนาะนะแพงอยู่ อ่าหลักหมื่น แต่ว่า แต่ว่าคืออันแม่เพิ่นเว้า นี่แม่นอาจจะมีทอเล่าบันไดแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บัดติดต่อกับแม่เพิ่นบ่ได้บาด
เนอะ
แต่แต่ว่าบ่ได้แม่นมื้อนี้มื้อวานดอกประมาณได้ได้สองสามมื้อแล้วแหละ
เนอะเพิ่นก็โทรหาเฮาแต่ดนเลย
แม่เรา อืมอืม อ่าเพิ่นก็เลยให้ถามแน่ว่าซั่น อ่านั่นถามช่างเพิ่นหางถามมื้อเช้านี่แหละเนาะ ถามมื้อเช้านี่แหละเพิ่นก็ว่า หกพัน บาทว่าซั่นบ่ได้เอ้ยเนาะ แต่ว่าถ้าว่า ลายก็หั่นก็เว้ากันอีกแบบใดแต่ว่าอันนี้มันได้รูปมันบัดมีทออันนี้ซื่อนะ แล้วก็สิให้เฮ็ดบันไดนะพ่อมบ่หรือว่าแบบใดบ่นี่อ่าจังว่ากันเพราะว่าเพิ่นเห็นแต่ในข้างที่ซื่อซี่นะ แต่มันลายกว่าหั่นนี่ก็ห้อยเนาะว่าบ่สร้างเด้เพิ่นว่า ใช้จะได้หยังจะกินมื้อนี้ กินได้บ่ ได้ปิ้งเขียด
โด
ห้อยได้นี่
ต้มเขียดก้นจะมาเครื่องใส่
อืมได้แนวแซ่บอยู่ได้ซะเนาะ สาวตาข่อยมีแนวเจ้าถ้วย เจ้าว่ามันยังในในถุงนี่เอ้า ฮะ
จักแล้ว
จักแล้ว
จับเบิ่งนี่เด้อ
เออจับรู้แหละเนาะ
แข็งแข็งมาโอ้โห เบิ่งเบิ่ง
บ่แม่นแนวทาหน้าวะ เหรอ
จักแล้ว
อ่านเบิ่งอ่านเบิ่งมาหยังน่ะ ว่ามีใช้ขนชงบ่แม่นอนุสาวรีย์อนุชิตเพิ่นก็สิเขียนนั่นบอกว่าใช่ว่านั่นนี่เนาะ
บ่เพิ่นไปเขียนบอกเนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นบ่บอกได้เพิ่น
จักหยัง
เพิ่นก็ย้านนะเฮาจักเนาะ อ่ะเอาพี่น้องก็เดี๋ยว
บอกกิน
เดี๋ยวจะสิแกะอ่ารุ่นเบิ่งนำกันเนาะ แต่ว่าแนวทางน่ะอหลีจักซะ แต่ว่าของข่อยเลยใช่ได้อ่ามามาแกะเบิ่งซื่อเนาะ
เนอะ เออแกเบิ่งแน่เนาะ
อ่า ข่อยก็เป็นครั้งแรกเลยที่สั่งในมือมีข่อยก็ให้กูกระปอมกล้าเนาะ
อืม กูหาใครแน่อ่ะ โลกใช่ละบา
มัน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 เป็นน้ำเชลผิวบ่บ่อันตรายอย่างดอก
โง่แม่
อ่าเดี๋ยวมันฮ้อนมันก็อันนี้คืนมา
มันเช้าล้มแล้วก็อันนั้นหรอก
เด้อ บัดแม่บัดแม่น้องเบิ้ลแล้วเช้าแล้วบ่
จักเพิ่นไปตัดอ้อย
อืมพี่มานั่งน้ำกันพี่ก็ได้พี่พี่อุ้มเพิ่นมานั่งพี่ อ่า
เพิ่นไปตัดอ้อย
มานั่งน้ำกันนี่ โอ้ยเนาะเออ เพิ่นว่าเป็นกะแลด จักอยู่บ่กะแลด
กะเล็ดเล็ดท้ารถ
เออจักกะแลดแบบใดแหละข่อยว่าเอามาทาหน้าจักว่าคักบ่จักว่า
เขาได้ ท้าน้ำไปหน่อย
โดยโดย อ่า อ่าพี่น้องเนาะมีมีแปลงพร้อมนะจักว่าแนวอันขีดอันปัดตาจักว่า <laughs> เอาเนาะเลยนะ ก็ถือว่า มีแปลงแถมมาหนึ่งพี่น้องเนาะ มีแปลงแถมมาหนึ่ง อ้ายเพิ่นเสร็จหยังมาพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ไปสั่งระบาด <laughs> ว่าความถ้วยพี่น้องเนาะบางนี้นี่ก็ชงมาเนาะ
แล้วก็ถามทางบ่แสนเพิ่นอีกว่าแม่นหยังซี้ดอก
บ่แซนเด้ อ่า
อ่า สีแควก
อ่า
แดกจุ้ย
อ่า
ดับตาซุย ยิงเขียวแกกแซกหั้นนะ
เออเอาเสือต้าว่าอย่างเอ้า
เราบ่จักไอ้
อันนี้ คำถ้วยของคำบ่แสนบ่คำนี่
เออ
มานั่งน้ำกันพี่นะว่าอยู่มันจังคักนี่เนาะ
พนัง
เออมันคือกดปอดกดแปดอยู่ใช่หรอ อ่าจีแค่ เด็กเด็กซุยเนาะเห็นบ่ มันพังไหมพังไหม
ได้เลยหาความทาย
แล้วก็ถามทางบ่แสนเพิ่นอีกว่าแม่นหยังซี้ดอก อ่า สีแควก แดกจุ้ย
อืมเจ็บด้วย
ดับตาซุย ยิงเขียวแกกแซกหั้นนะ
โอ้ จีแขกแดกซุย รับตาจุ้ยยิงยิงแถวกระแชกเนาะ อ่ะอันนี้ฝากบอกว่าแสนเพื่อนนี่เด้อบอกว่า อ่าเออถึงขั้นให้ชาวต้าอ่านว่าก่อนอ่านชาความคิดเจ้าเจ้าเจ้าคิดว่าอย่างเนาะ
บ่จัก
บ่จักยอมบ่ยอมบ่เออยอมเนาะเอ
โดยยอมอ่ะครับจะบ่เคยทายเคยถือ
อ เอาเนาะฝากบอกบ่แสนเพื่อนแน่บอกว่าจีกคนใกล้แง่หูว่าซั่น
เออ
อ่าจีกคนใกล้แง่หู เอ้า
เออ
คนใกล้เป็นบ่ชาวต้าจีกเค้กเลยเนาะ เด็กกับหูบัดนี้
เออ
อ่ะก็รับตาผมได้แง่หูเนาะอ่ะยิ่งเขี้ยวผมได้บ่คุณ
ไม่เคยทายเคยเขียน
อืมบ่เคยได้ความทายนี่พอได้อยู่พี่น้องเนาะ
โดย
เอ่ออยู่น้ำปื้มวรรณคดีพี่น้อง นี่เด้ตาตา
อืม
เอาบ่เอาบ่น้องตุนกะลองมึงบ่ พาเนาะมันหน้าแตกเนาะเอาบ่ อื
ลูกก็น่าเตก
ม ข่อยยันว่าเจ้าติดต่อกับแม่เพิ่นได้นะบอกแม่เพิ่นแน่เพราะว่าข่อยโทรบอกแม่เพิ่นนั้นบ่ได้
โดย
บอกว่าราคา หกพัน บาท อ่าแม่นอ้อมนี่แต่ว่าทำเรื่องหัวมันดอกวันใดนั่นว่ากันไม่ได้เพราะว่าเพิ่นเห็นเท่านี้เด้เพิ่นเห็นเกี่ยวเป็นนี้ในรูปเนาะ
โดย โดย
เออมันเป็นกระแลดเรือจระบีพี่น้องเนาะ แกะเบิ่งก่อนอดบ่ได้เด้นี่ก็ ช่างสั่งมาเด้
เท่าไหร่บ่ให้ช่าง
โอ้ยเก้า สิบเก้าพัน
อืม
ปองเดียวนี่ได้ เออ อิ โอ้ เออ บ่มีกินบ่มีหยังเนาะ
ทีมบ่
แม่นแม่นมันคล้ายๆแบบ อัน มันก็สีหมื่นสีหยังอยู่บ่คือเป็นนี่แท้ ของปลอมตัวข่อยจักสตาร์เป็นหน้ามันนี่นี่ เนาะนะ
เออ
น่าบ่มื่นบ่หยังฮะ
อืม
ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ตาถูกหลอกแล้วบาดงานนี่ ถูกหลอกแล้ว เบิ่งสิลองต้วยละลาย มันเป็นกระแลดหลีมันก็ ตีนหดมือกูแล้วนี่ ถูกหลอกหลีจักบาดเบิ่งก่อนเด้อ ฮะเปื่อยละลายไปซื่อ เอาช่างมันสิมอนสิหยังนี่
เฮ็ดกินอยู่ว่า
สิมีกินช่างฮะ ฮะละเฮยไปซื่อ
คือน้ำนี่เนาะ
พี่น้อง อือ
บ่เฮ็ดเอาเบิ่งหั่น
อ่ากู ยพี่น้องเอ้ย ถึงตัวแล้วบ่ตาเนาะงานนี่โอ้ อ่านะซุ่มไปที่ชื่อ
อืม
แนวใช้รถได้นี่นะ
เออ
แนวใช้ประตูรถนั่นแหละเอาไปทั้งมันสิมอนเฮียงนะ อ่า เนาะ ถึกหลอกแล้วบ่ตาเนาะโอ้บ่เป็นคือเพิ่นรีวิวปานใด อ่าฟังคำถ้วยต่อไป
ปีกไก่แย่หู
โอ้ปีไก่แย่หูเพิ่นว่าอืม
อืม
เออเนาะสร้างเป็นหมื่นหมื่นกับบ่หมื่น เดี๋ยวบอกว่าเวียดเอา มา เตยกันนะ พอกับบ่มาติ
อืมมาแต่มื้อ
เอานมมาให้น้องต้นกล้าแน่ น้ำหลังรถ เพิ่นบอกอยู่บ่มื้อใดเพิ่นสิมา
บ่
บ่บอกครับ แหน่บาด น้ำนี่คือเป็นสีนะนี่ใช่ตะจะเออจะใช้ตู้
ดู
โอ้ อ่าดอกคูณ อ่าเราเราไปได้จากมือแล้วก็จะนุ่ม
ไปตั้งแต่
อัน
ฮอดฮอดฮอดเลย
เบิ่งเด้อมือมือมือจะไม่ค่อยขึ้นเหนือเลยเนาะ
อืม
ฮอดฮอดบ่เสาร์อาทิตย์ฮอดเลยเนาะ
มือซุมอ้ายขึ้นเหนือกะแล้วกะเพิ่นก็ไปได้สองสามมื้อแล้วก็มามามื้อพ่อซุมอ้ายแหละ
อื ม
เดี๋ยว
มากับตอนแรกก็ไปก็บ่
ไป ลบมาโคมแหละ
อืม ลบมาโคม
แม่น
ลืมโคมพี่น้องเนาะ
เอาโคมมาฉากแบบมาแหละเอาโคมมาฉากเลย
อืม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 
แล้วก็ยังบ่เห็นมาเลยเพิ่นก็บ่ได้โทร
อืมอืม เออ ใครอยู่ดอกมันมีไฟฟืนไฟฟ้าแหละ
ซุมเฮาก็ บ่ได้โทรบ่ได้โทร
กลางค่ำกลางคืนก็ สิบ่เป็นตาย้านปานใดดอก
โอ้ ก็คือว่าอยู่กับลูกก็บ่ยินหันนี่
อืม เพิ่น จำใช่เพิ่นมาอยู่นำบัดว่าเพื่อนเพิ่นอยู่นี่เนาะยันว่ามาลิ้นมาหัวแต่เด็กแต่ไกลอันนี้สิดอก
โดย โดย
มีครอบครัวหรือบ่เจ้า เอ
ยัง
อ มาอยู่นำกันนี่ห้วยคักแล้ว แต่ว่ามีครอบครัวแต่ห้วยมาบ่ได้ได้เว้ย อ่าน้อยนั่นให้หัวเลยเนาะ
โดย
อ่าน้อยๆก็น้องมูก็มาแล้วก็มีผู้ทายลงให้ป้าลุงคนเบิ่งแล้วบ่
โดย
เออ ยังว่าบ่ต้าลืมลูกเขยแล้วเนาะบ่ไปใกล้ลูกเขยแล้ว <laughs> ว่าจังไดเนาะมันบ่มีงานพี่น้องเอ้ยมันเบิดงานแล้วแต่ว่า คือสาวแตวกับช่วงนี้ก็บ่ได้มีกันแต่ว่าที่อยู่ใกล้กว่าบ้านสาวต้าได้พี่น้องเนาะอยู่ทางขึ้นมาหั่น บ้านสาวต้านี่มาดงเห็นแล้วก็ซัดเข้ามาพี่อีกโอ้ยสิบกว่ากิโลพี่น้องเนาะ ตายโย แต่ว่าก็มาคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิให้มาทุกมื้อคือมีงานก็เป็นไปบ่ได้ จักแลอ่ารอถ่าคำตอบจากแม่เพิ่นนี่แหละนี่
โดย
เนี่ยแม่เพิ่นว่าโอโอเคลูกเนาะก็แม่นคือสิได้ขึ้นมาทั้งที่ดุอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าโอ้โน่นนี่นั่นก็ ว่าได้พี่น้องเนาะถ้ารุ่นเบิ่งนำกัน ว่าจังได สึกหลอกแล้วบ่เวียดโอ้
ฮะ
บ่เป็นคืออันเพิ่นรีวิวซัก
บ่าวต้าโดนหลอกแล้ว
เอ้า เอ้า อ่าใหญ่
โดยขอบใจ
เย็นได้เลย
ไว้เออ
ขอบใจเด้อเสร็จแล้ว
เจ้าแก้เบิ่งนะ
แก้มันแหละ คือน้ำนี่เนาะ
เอามันมันสูตรนั่นบ่
สูบช้างมันแต่บ่มื่นบ่หยังเนาะ
แม่น
เลยไปคืออัน เนี่ยถ้าผิวนี่
เหล่านี้ ว่าดอก
มันก็ต้อง
เจ้าเจ้าช่างบ่ถือจัก
โอ้แคปรูปเพิ่นอย่างดี นี่
ประจานเลย
คือว่าประจานบ่ประจานนะเนาะอ้างเพิ่นนี่นะอ้าง เพิ่นแฮงให้คอยถ่ายของถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งอีก
เอาเห็นบ่
เอาไผคืออันนั้นคือนั่งกดปอดอยู่ผู้เดียวนะ
หลานเพิ่นมาลิ้นน้ำหลานเพื่อนนี่
หลานสาวตะ
เอ
เด้เพื่อน
เพิ่นมาลิ้นน้ำว่าซั่น
อ
สีชมพู
ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่
ยัง
เอาแหละอ้ายข่อยยังโสดอยู่เด้อ
<laughs>
อ่าบัดก็ถามก็นี่ว่ามีแหละ
ตัวอันนี้นะคนกี่ตัว
ตกลงมีหรือบ่มีสาวตะ
มีแล้ว
เออ เดี๋ยวเว้า
เบิ่งเดี๋ยวติดหูดังไว้ก่อน
ใช่ไหม
ได้แล้วลูก
โอ้ยมันนี่น่ะมันมักความความเย็น ดมอีกดิโอ้
คอยดมคอยยังเลย นี่นะ นี่นะ บ่สีเดียวกันที่บ่เบิ่งฮะเพิ่นเอามาข่อยคนละสีจักบ่หนังสือน่ะ สีเดียวอยู่
โอ้ยบ่คนละสีเนาะ
เว้ยเนาะ
โดนหลอกแล้วบ่าวต้า
ว่าแล้วโอ้
เท่าไหร่นะ
โหเก้าสิบเก้าพันผู้เกือบแสน
โอ้ยนี่
นี่พี่น้องเนาะสิเห็นดูบ่แหละนี่ ในในในสีนี่มันอยากสีอิฐเนาะบ่เยอะ
<laughs> แม่นแม่น
อันนี้เป็นสีเขียวๆพี่น้องเนาะ
สีเหละกับสีกับ สีสีเขียวแก่
บัดตอนนี้แห้งคักตัวเพิ่นนั้นเฮ็ดเป็นคลิปอีหลีนะสีเหลือง บ่ต้าก็แคปรูปว่าเอาแบบตัวเพิ่นโฆษณาแล้วส่งมาคือสีนี้ซั่น โอ
เฮ้ยเป็นเน็ตหยอกชื่อแต่เพิ่นชงให้ไหม
้ บ่ได้บ่ได้เจ้านี่บ่ได้ ยังชื่อเพชรชื่อนี่เพิ่นก็บ่ต้าก็อ่านบ่ค่อยเป็น อันนี้บ่ได้ประจอกประจานเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะน้อยๆสิว่าบ่ต้าสั่งเครื่องมาแล้วประจานเพิ่นซั่นสิเอาอ้าง เอาอ้างเอาอ้างมันมันบ่ตรงกับสี เอาอ้างตัวที่มันบ่ตรงกับสีเฮาเฮาสั่งเนาะ อ่าสั่งสีนี้แต่ว่าได้สีนี้เนาะถามว่าบ่ต้าสิส่งคืนบ่ก็บ่ส่งดอก อ่าส่งส่งก็เสียเงินค่าส่งค่าหยังอีกค่าฝากค่าหยังอีก แม่นง่ายนี่
เอาแล้วลูก
บ่ต้าแคปรูปนี่ไปไปอ้างเพิ่นก่อนสิสร้างนี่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  นี่นี่ รูปที่บ่ต้าส่งให้เบิ่งนี่คือเอาในในคลิปที่เพิ่นโฆษณาเลยเนาะ <laughs> แต่มาส่งมาส่งมารูปนี้พี่น้องโอ้ย ถึกหลอก เนาะได้ดอก ปีใหม่เลย
โอ้สาวเพิ่นนอนอยู่ตัวเล่นอยู่เนาะ
เมียก็ไปขดมันส่งมาอ้างบัด พูด ทางนั้นเฮ็ดหยังมันเด้
ครบเดียวละ
เพิ่นไม่ถือกันได้กับอ่านั่นเพิ่นหา อ่าเนาะ ไว้โทรหยอกน้องมูเนาะได้ของฝากมาจากฝั่งไทยอย่าลืมเด้อว่าซั่น คืออันคืออันเบาคือเบานุ่มเรานี่เราอัน อ่ายังยังเฮ็ดอยู่บ้านอันนี้บ่หรือว่าเพิ่นไปไกล
มองเก่า
เอาบางเก่า
บ้านนาทมมองเก่า
บ้านนาทม
เลย
บัดน้ำนี่บ่บ่จ้างจักเทื่อเนาะ
ยังอ่านแถวบ้าน
พอได้มาใกล้นี่
ยังบ่
สวนสวนอ้อยอยู่ในบ้านนาแพกมีมีจักสวนกันแท้
อยู่หลายอยู่แล้ว
หลายอยู่บ่
เลย
เออก็บ่เบิดดอกจ้ะอ่ายังได้หลายมื้ออยู่
หงพอดีตามได้หงเนาะ พอดีแล้ว
ไม่กินทุกตา
โอ้ปล่อยทางแนวมันอยู่เนาะบ่ได้ได้ชี้ชั่วบ่ได้ได้ฮะ
โอ้ยกินซุปจ้า
อืม บ่ได้ได้
ได้มาสองหน่วยนั่นแหละ
เลขอย่างไรบ่เวียด
ข้าวตันเลยอย่างเนาะ
โอ้ย
บัดนี้เนาะขี้เข็บได้หั่นเนาะ
คลิปเด้อ เนาะสตาร์
อ่า
อันนี้พอเฒ่าเอาให้เด้อทุกอย่างมันก็เด้อ
โอ
เออ้ฮ่าฮ่านะ
ใจดีดีเนาะเนาะ
เออฮ่า โอ้ยเนาะ ลูกชาวก็เป็นขี้กากล้มในแก้มนั่นบาด ลูกเขยบัดอ่าขี้มูกน้อยแก้มแตก <laughs> เช้าไวๆเช้าไวๆอีกอีกสองสามเดือนก็มันบ่จมหาแต่พัดลมละบัดช่วงนี้บ่ได้ใช้มันที่พัดลม
บ่
พักผ่อนนะเนาะ
บ่ได้ใช้ตั้งแต่ซื้ออ่ะมันหนาวเด้
อ่าเข้าเจไฟเจมันนะช่วงนี้พัดลมนี่
เออ
ถือว่าเบิดประโยชน์อะเราพุ่นละยามฮ้อนพุ่นละ เป็นสิกลัวหาเราใหม่
เออ
เออเออเว้าหยังเฮ้ย เออเฮ้ย
อ่ะ แล้วก็อย่างนี้เนี่ย
เออ เออเออเบงขี่ไปจัก เนาะ
ยันแม้นใครวะ
โอ้แม่นอีหลี แม่นบ่สาตาเรือเคยเห็นบ่
เบิ่งดูเบิ่งดูลูกเบิ่งดูเบิ่งดู
บ่ได้เด้คนนี่นะเคยได้มาแต่ละเทื่อนะ
เรียบร้อย
บ่ไม่ใช่
บ่เรือสิบอกเลขบ่เฒ่าจัก ฮะ
เลขเบ้ เลขเบ้
เออ
แล้ว
เลขแว่เลขแว่สิอืม
เนาะเออ
อืมนี่สิบ่
อ่ะโอเคท่านพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งใส่รถเบิ่งก่อนว่ามันสิ ใช้ดีบ่เนาะอ่าหรือว่าจังใด
ถ้ามันดีก็รีวิวต่อ
อ่าถ้ามันดีก็สิรีวิวต่อเพิ่นนั่นให้บ่าวต้าถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกได้บ่เหี้ยเลย มีแต่บ่าวต้าจะถ่ายคลิปว่าใช้ข่อยช่างสีเหลืองมันคือมาสีนี้ เนาะ เออ หน่อยสิว่าบ่าวต้าประจานนะบ่ได้ประจานแต่ว่ามันบ่ตรงประเด็นนี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีหลักฐานในการแชทการหยังกันอะไรเนาะบ่แม่นที่ว่า มั่วซั่วพี่น้องโอ้ยตายแล้วนี่แหละเพิ่นว่าลาวต้มลาวพี่น้องเนาะคือบ่ตุนว่าเรื่องกล้วยแต่มันบ่กล้วยดีได้ดิเนี่ยอืมโคตรแม่บ่ตาก็ได้
เกือบได้ฮอดมือตำรวจดิ
อืมนี่ก็สิแจ้งความจับให้แล้วซะก่อนนักต้มตุ๋น
เนาะน้องอันนั่นเด้น้อง ลูกป่าแล้วเด้หางานในเพจเหรอโอ้ยระวังเด้อว่ะ
อืมเออพอแห้งอีก
โอ้ย
เนาะคือขายข้าวซ่องข้าวยังพอแห้งอีกเด้อ
หลายไปว่าอยากว่าบัตรคักอยู่ครับคือเฮงโพดยาละ
อืมบ่ได้แห้งเลยคนข้าวตะกี้มันดีเลยเนาะอ่านายนอกนายหน้าเอาไปขาย
มันเบี้ยนๆซะ
ช่วงนี้โอ้ย
ราคามันตกต่ำบ่
ราคามันตกต่ำ ระมัดระวังรถช่วงนี้นะว่าวลายอย่างนี้นะถือมาใหม่ๆมานี่นี่ ยังบ่ทันฮอดนั่นเดือนซ้ำนี่นะสั่งสองสามมื้อนึงก็ถือตัวแหละ เบิ่งนะตรงสือมันคือกันอยู่บ่สีสีบ่คือแต่ตรงสือคือยังไงได้ บ่มันมันมันแบบบ่มีความเหนียวความหนึบหยังเลยสินะ มันบ่มีแบบแนวมันเป็นแต่มอนแต่หยังเลย สิเป็นแต่ได้อยู่บ่เนาะโอ้ตายเด้พี่น้องเอ้ย อืม อ่า เบิ่งได้ ฟาดเขาอันหัวลงเองแล้ว เบิ่งตัวหนังสือเพิ่น โอ้แม้กระทั่งตัวหนังสือบ่คือกันได้บ่เว้ยผู้พี่กับบ่
อืม
คนละแนวเลย
คนละเบอร์เลย
คนละเบอร์เลย
เรียบร้อยจ้ะ
แต่ว่าตัวอันตัวสีตัวนี่น่ะคือกันอยู่หนังสือน่ะแต่ว่าสีมันนี่บ่คือ แต่บ่เป็นหยังดอก เอาหลายมาเพิ่นสิเสียใจเพิ่นสิบ่ได้ขายเครื่องเพิ่นเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะคือจะได้จบคลิปก่อนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกเนาะมาแวะถ่ายลูกเขยให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันแล้วก็มาเว้าเรื่องอ่านี่แหละอันไปจัง ไม้พนักเนาะไม้พนักเฮือนชาวต้าว่าแล้วก็ได้ ถ้าเรารุ่นเบิ่งเนาะว่าสิจังใดถ้าคำตอบจากแม่เพิ่นบัดนี้เพราะว่าเราคุมราคานั้นได้ถามแล้ว หกพัน บาทพี่น้อง อ่าตามที่ในรูปเนาะแต่ว่าเกินเลยก็หันกับแม่น อาจังว่ากันอีกเทื่อนึงเราอ่ะมีลุงช้างเราว่าตอนนี้เนาะกับบ่าวต้าพี่น้องเลย เอาสบายดีอัน อ่าตายายเพิ่นไว้บักละ
เบิ่งเบิ่ง
นมมือนมมือนมมือ
สวัสดีปะลุง
นมมือไว้นมมือ
มูสาขอเงิน
ก่อน
เออตูจ้าเอ
ซื้อนมแน่
<laughs> สบายดีเด้อปะลุงเด
อ เออ้ฉันแหละบ่เออโอ้ยเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุขคนเนาะโดยอ่ะสบายด
อ สบายดี
พี่น้องบ๊ายบาย
ี